ดูแลเรื่อง อะไร เรื่องสวัสดิการหรือขยะอะไรพวกนี้นะฮะเพราะบางทีครั้งก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเท่าไหร่ บางที เรื่องล่วงเวลาเรื่องอะไรเงี้ยมัน ไม่ค่อยได้นั่นงานก็ ทำตลอดเพราะมีมันห้ามหยุดห้ามลาตลอดเวลามันมีอะไรนะมีขัตฤกษ์มีอะไรเงี้ยเพราะพวกผมต้อง คือไปไหนก็ไปไม่ได้อย่าง
ได้ทุกให้ทุกอย่างเลยอ่ะเพราะชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีนะเขาทำงาน5 ปี 6 ปีอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บรรจุเขาก็พอเขาเกิดอุบัติเหตุก็ให้เขาลาออก ก็ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยอย่างชั่วคราวเงี้ยเขาไม่มีสวัสดิการอะไรเลยแต่ประจำเนี่ยเขามีสวัสดิการได้ทุกอย่างลูกพ่อแม่ผัวได้หมดแต่ชั่วคราวเนี่ยได้แต่ประกันสังคมอย่างเดียวอยากจะให้เขาดูแล ของพวกเกี่ยวพวกคนงานด้วย
ก็ปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นว่าการคมนาคมขนส่งในกรุงเทพมหานครเราเนี่ยมีปัญหา ด้วย ปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อันนี้ก็น่าจะพอทราบกัน ก็อยากจะให้แก้ปัญหาโดย คุณน่าจะให้ความสำคัญกับ ขนส่งมวลชนมากกว่านี้ฮะ ผมไม่ได้พูดถึงแค่เฉพาะรถไฟฟ้า แต่พูดถึงแบบ รถขนส่งขสมกทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบางที ถ้าเราปรับปรุงรถเมล์หรือขนส่งมวลชนทั่วไปให้มันมีความน่าใช้มากกว่านี้ มีคุณภาพมากกว่านี้ก็น่าช่วยลดปัญหารถติดได้นะครับ